ลุยกันต่อครับ วันนี้มี press con ของรูเบน อโมริม ซึ่งหนึ่งในนั้นมีคำถามที่แฟนๆ บางส่วนนะครับในบ้านเรานี่แหละ เชียร์กันว่าอยากจะให้เกิดขึ้นนั่นคือการเปลี่ยนตำแหน่งของลิซันโดร มาร์ติเนส และการเปลี่ยนตำแหน่งของลุคชอ ในมุมของอโมริมจะเกิดขึ้นจริงได้ไหมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกูรูลูกหนังท่านหนึ่ง เขามองว่ามาตุสคุนญ่าอาจจะเป็นตัวทีเด็ดในเกมที่จะเจอกับเอเวอร์ตันวันจันทร์นี้ตีสามทั้งหมดติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ ไปเริ่มกันที่ press con ของเดวิดมอยส์กันก่อนนะครับ มอยส์จะพาเอเวอร์ตันบุกมาเยือนแมนยูไนเต็ดตีสามคืนวันจันทร์ อย่างที่เราทราบกัน นะครับคำถามแรกของผู้สื่อข่าวก็ยิงเลยนะครับ คุณเคยกลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลายครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคุณมาในฐานะกุนซือ คุณรู้สึกแตกต่างไหม มอยส์บอกว่าแมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมมาก ผมเคยกลับไปหลายครั้งกับเวสต์แฮมแล้วก็ตอนที่คุมทีมอื่นๆ แล้วก็มันไม่เคยง่ายเลย ทุกครั้งที่กลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วต้องการผลการแข่งขันเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ยากเสมอ ช่วงปีแรกๆของผมตอนต้องเจอกับทีมของเซอร์อเล็กซ์ก็ยากมาก ทีมที่พวกเขามีสุดยอดนักเตะอยู่หลายคน ผมตั้งตารอที่จะกลับไป ผมได้รับการปฏิบัติอย่างดีเสมอ และผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดมีเสียงแฟนบอลสนับสนุนที่เหลือเชื่อในสนาม พวกเขาหนุนหลังกุนซือและนักเตะของพวกเขาจริงๆ ผมตั้งตารอมากๆ ผู้สื่อข่าวถามต่อนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยพวกเขาไม่แพ้มา ห้า เกมแล้วนะ ชนะ สาม จาก ห้า คุณเห็นความแตกต่างอะไรจากช่วง หก เกมแรกของฤดูกาลของแมนยูไนเต็ดที่ตอนแรกพวกเขาแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ สอง มอยส์บอกว่าเอาจริงๆ คุณน่าจะถามผิดคนนะ เพราะผมไม่ได้ศึกษาฟอร์มของแมนยูไนเต็ดตลอดเวลา ผมดูแค่เอเวอร์ตันและพยายามทำให้เราพัฒนาผลการแข่งขันของเราและเก็บชัยชนะให้ได้มากขึ้น แต่แน่นอนตามข่าวก็บอกอยู่แล้วว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังพัฒนาขึ้น และอยู่ในช่วงที่ผลงานดีพอสมควรในตอนนี้ อีกหนึ่งคำถามนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่า ก่อนหน้านี้คุณพูดถึงเรื่องระยะเวลาการทำงานของกุนซือ ไม่นานมานี้รูเบนอโมริมก็เคยถูกตั้งคำถามจากผลงานที่ไม่ดีว่าเขาจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน แต่ว่าตอนนี้เขาพลิกสถานการณ์ได้ใน สอง เดือน ผมจะบอกว่ามันต่างจากคุณในตอนนั้นที่ไม่ได้รับเวลาเท่านี้ คุณมองว่าตอนนี้ผู้คนเริ่มเปลี่ยนมุมมองเรื่องการให้เวลาโค้ชมากขึ้นหรือเปล่า มอยส์ตอบแบบนี้ครับ จากที่อย่างที่ทราบกันนะครับ เขามีเวลาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแค่ประมาณ แปด เดือน หลังจากหมดยุคเซอร์อเล็กซ์ มอยส์ตอบว่าถ้าดูผู้จัดการทีมบางคนในสโมสรอื่นๆ คุณก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่ เพราะเราก็เห็นกรณีที่กุนซือเสียงานมาแล้ว มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา และในวงการนี้ ถ้าเราไม่ชนะมากพอเราก็เสี่ยงโดนปลด ผมคิดว่าเมื่อคุณอยู่กับสโมสรใหญ่คุณต้องชนะ และต้องชนะอย่างมีสไตล์ รวมถึงชนะแบบเด็ดขาด ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ผมเสียงานตอนคุมแมนยูไนเต็ดเพราะเราไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก ฉะนั้นมันอาจจะเป็นมาตรฐานหรือว่าระดับความคาดหวังที่แตกต่างออกไป ซึ่งสิ่งแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับสโมสรต่างๆ รวมถึงเอเวอร์ตันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราไม่เคยเริ่มฤดูกาลด้วยเป้าหมายนี้ตกชั้น อย่างมากก็มีช่วงตกหล่นเล็กน้อยแต่ไม่บ่อย แต่พักหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย ผมมองว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในฟุตบอล คุณดูสโมสรอย่างเชลซีเวนส์เดย์หรือว่าทีมอื่นๆที่เคยอยู่ลีกสูงสุด แต่ตอนนี้ตกลงไปหลายระดับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นคุณต้องบริหารทีมให้ดี จัดการสโมสรให้ดี ต้องมีเจ้าของที่ดี ผู้จัดการทีมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ผมสนับสนุนเสมอให้ผู้จัดการทีมได้เวลาในการทำงาน เพราะประวัติศาสตร์บอกเราว่าเมื่อผู้จัดการทีมได้เวลาส่วนใหญ่เขามักจะทำได้ดีขึ้น แต่ก็มีประวัติศาสตร์อีกด้านเหมือนกัน เหมือนกรณีของเชลซีที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อย ถ้าไม่ work ก็เปลี่ยน ซึ่งในยุคนั้นมันก็ได้ผลตามรูปแบบการบริหารของพวกเขา ผมจึงหวังเสมอว่าผู้จัดการทีมจะได้รับเวลามากพอเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาจะทำมันได้สำเร็จหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่มอยส์บอกนะครับ ซึ่งผมว่ามอยส์ก็พูดในมุมมองของหัวอกของการเป็นโค้ชแหละนะครับ ในมุมของการทำงานโค้ชจากตัวโค้ชนะ แต่ละคนในการทำทีมก็ไม่อยากโดนปลด แล้วก็อยากได้เวลาทั้งนั้นนะครับ แต่ก็อย่างที่ทราบกันในมุมมองของแฟนบอล ที่บางส่วนก็ support อยากให้เวลากุนซือ แต่บางส่วนก็มองว่าเฮ้ยมันก็ต้องตามผลงาน มันก็ต้องตามทรงบอล ไม่ได้ก็ต้องไปอะไรแบบนี้นะครับ มันก็มองเรื่องนี้แตกต่างกันไป รูเบน อโมริมกับ press con ก่อนเกมเจอเอเวอร์ตันกันบ้างนะครับ อันดับแรกมาที่อาการบาดเจ็บของเบนยามินเชสโกก่อน อโมริมบอกว่าเขาจะต้องพักไปอีกสัก สองถึงสาม สัปดาห์ ผมยังไม่รู้ว่า จะนานแค่ไหน แต่ว่าไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ เราจะต้องระมัดระวัง ผมไม่อยากพูดแน่ชัด แต่เขาจะหาย เขากำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่และเขารู้สึกดีขึ้น ฉะนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ผมคาดว่าจะได้เบนยามินกลับมา ผมคิดว่ามันจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับตอนที่เพื่อนร่วมทีมเดินทางไปแอฟคอน สรุปก็คืออโมริมเชื่อว่าเชสโกจะกลับมาในช่วงประมาณ กลางเดือนธันวาคมประมาณนั้นครับ ก็คือช่วงประมาณแบบ สิบเก้า ยี่สิบ ธันวาช่วงที่เอมเบอร์โมอามัดมาสวีไปแอฟคอนเชสโกจะสวนกลับมาเข้าทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผู้สื่อข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ่ะไม่เห็นแม็กควายกับคอบบี้เมนูในการซ้อมนี่ เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น อโมริมบอกว่าแม็กควายยังไม่พร้อมคอบบี้เมนูยังไม่ได้ลงซ้อมวันนี้ แต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้เราอาจจะได้เห็นคอบบี้ ฉะนั้นเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามต่อครับ ตอนนี้คุณได้รับแจ้งหรือยังว่า สาม นักเตะเนี่ยจะเดินทางไปแอฟคอนเมื่อไหร่ อโมริมบอกว่ายังครับ เรารู้กฎอยู่แล้วว่าเราต้องปล่อยนักเตะเมื่อไหร่ เดี๋ยวถึงเวลาค่อยว่ากัน เรากำลังทำทุกอย่างเพื่อพยายามให้นักเตะอยู่กับเรานานขึ้นอีกนิดนึง แต่มันไม่ใช่อะไรที่อยู่ในมือเราทั้งหมด เราต้องเคารพเรื่องนี้ แต่แน่นอนว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องสโมสร ปกป้องนักเตะ และปกป้องทีมชาติไปพร้อมกัน ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าขอโทษนะครับ แล้วมันควรจะเป็นช่วงเมื่อไหร่ อโมริมบอกว่าผมคิดว่าเป็นประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่ม เราจะพยายามเจรจากับสมาพันธ์ต่างๆ แต่สุดท้ายเราก็ต้องเคารพความต้องการของพวกเขาในเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวถามต่อครับ คุณกังวลไหมว่าในเกมเจอกับวูฟคุณอาจจะไม่มีนักเตะพร้อมใช้งานครบนะครับ ที่ผู้สื่อข่าวถามเรื่องเกมวูฟก็จะเป็นเกมที่เตะกันเนี่ยในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด คืนวันที่ สามสิบ ธันวานะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่นักเตะแอฟคอนไปกัน สาม คนหายไปนะครับ อโมริมบอกว่าใช่มันเป็นเรื่องที่น่ากังวล เรารู้อยู่แล้วนะครับ แต่มันก็เป็นโอกาสสำหรับนักเตะคนอื่นด้วย เรามีนักเตะจาก ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วย แล้วเราต้องส่งสารบางอย่างในช่วงนั้นด้วย เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกที แต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่านักเตะเหล่านั้นสำคัญกับทีมเรามาก แล้วเรามีขนาดทีมที่ไม่ได้ใหญ่ แต่ก็อย่างที่บอก Academy ของเรามีไว้สำหรับช่วงเวลานี้ และเราจะพร้อมนะครับ อ๋อ อีกมุมหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวเขาพูดถึงเกมวูฟคือหลังจากที่แมนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ เราก็จะลากไปเนี่ยมันจะมีเกมเจอพาเลส เจอเวสต์แฮม เกมเจอวูฟอ่ะ มันจะมีเกมแรกก่อนที่โมลินิวส์ครับแฟนช่อง คือเกมวันที่ แปด ธันวา ซึ่งอโมริมก็กังวลว่ามันอาจจะต้องมีการส่งนักเตะให้ไปซ้อมให้ไปฝึกเข้าแคมป์กับทีมชาติก่อนนะครับ อย่างอามัดเอมเบอร์โมมาสวีอาจจะต้องไปก่อนวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ซึ่งมันกลายเป็นว่าเราอาจจะขาด สาม คนเนี้ยก่อนที่จะถึงกลางเดือนธันวาด้วยซ้ำ ซึ่งอมริมก็บอกแค่ว่าโอเคเรามีทีมชุดเยาวชนแล้ว เดี๋ยวจะดันทีมเยาวชนมาช่วยอะไรแบบนี้แหละ ผู้สื่อข่าวถามต่อครับ คุณมีโปรแกรมเจอกับทีมท็อป สิบ แค่ สาม ทีม จาก สิบ เกมต่อไป ช่วงนี้ถือเป็นช่วงเวลาเป็นโอกาสสำหรับทีมไหมที่คุณจะเก็บแต้มเรื่อยๆ อาโมริมบอกว่ามันไม่สำคัญเลยครับ ในลีกของเราอันดับตารางไม่มีความหมายทุกอย่างสูสีมากจนมันไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น แล้วถ้าคุณดูประวัติของทีมเราคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าแมตช์ไหนยาก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับพรีเมียร์ลีกนะครับ อโมริมจะสื่อว่าคือแมนยูไนเต็ดทุกเกมอ่ะสามารถทำให้การคาดการณ์ก่อนเกม การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์มันผิดโผไปหมด ไอ้เกมไหนที่มองว่าง่ายแมนยูไนเต็ดมักจะทำไม่ยาก แต่เกมไหนที่แมนยูไนเต็ดตกเป็นรอง มักจะชนะอะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่อโมริมบอกนะครับอ่ะคำถามสำคัญแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าผมเห็นว่าลิซันโดรมาร์ติเนสกลับมาซ้อมในช่วงเช้านี้แล้ว อยากทราบว่าเขาใกล้จะพร้อมลงเล่นแค่ไหนและอีกเรื่องก็คือคุณมองว่าเขาอาจจะถูกใช้งานในตำแหน่งกองกลางในอนาคตได้ไหม อโมริมบอกว่า ผมมองเห็นความเป็นไปได้นะ คือนักเตะที่ฉลาดแล้วก็เข้าใจเกมสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนั่นแหละ แต่ตำแหน่งนั้นมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เหมาะกับเขา เขาต้องใช้เวลาปรับตัวมากกว่านี้ แล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้ซ้อมในตำแหน่งนั้นด้วย แต่ถ้าฉุกเฉินก็สามารถลงได้ เพียงแต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดจะใช้เขาแบบนั้น ผมรู้สึกว่าลิชาใกล้จะพร้อมลงสนามแล้ว แน่นอนว่าเราต้องระมัดระวัง เขาจะเจอกับความยากลำบากในช่วงนาทีแรกๆ ถ้าเทียบกับสองสัปดาห์ก่อน ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ฉะนั้นสิ่งที่อโมริมบอกก็คือถ้าฉุกเฉินเนี่ย นะครับเขารู้ว่าลิชาเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่ง นะครับ แล้วเขาไม่ได้พูดตรงๆนะ ว่าเล่นกลางรับได้ไหมอย่างที่พวกเราบางส่วนเชียร์กัน นะครับคืออโมริมตอบแค่ว่ารู้ว่าลิชาฉลาดเล่นได้หลายตำแหน่งแต่ ตอนเนี้ยเขาไม่ได้ซ้อมลิชาให้เล่นกลางรับแต่ถ้าฉุกเฉินจริงๆก็คงจะลงได้แหละอันนี้คือของลิชานะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่พาดหัวกันไว้นะครับก็คือเรื่องของลุคชอ นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วผมอยากถามถึงอีกคนในตำแหน่งคล้ายกัน เกี่ยวกับลุคชอ ในช่วงที่มัสรวีแล้วก็อามัดไปรับใช้ชาติในแอฟคอนคุณคิดว่าลุคชอจะเล่นวิงแบ็กซ้ายได้ไหมนักข่าวถามตรงๆเลยแล้วก็เรื่องที่แฟนบอลของพวกเราเนี่ยนะครับบางส่วนหรือว่าหลายส่วนเชียร์กันอยู่เพราะที่ผ่านมาส่วนใหญ่เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กให้กับคุณอโมริมบอกว่าได้แน่นอนเขาเล่นตรงนั้นได้เพียงแต่ภาระทางร่างกายของตำแหน่งนั้นมันต่างออกไป ถ้าลงซ้อมในตำแหน่งนั้นทุกวันเขาจะพร้อมกว่าในการรับบทบาทนั้นแต่แน่นอนว่าเขาเล่นได้ เขาเป็นนักเตะที่ฉลาดแล้วก็ตอนนี้เขาฟิตอยู่ฉะนั้นเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกโอเคฉะนั้นอโมริมไฟเขียว นะครับหลายท่านที่เชียร์ให้ชอเล่นวิงแบ็กซ้ายก็เล่นได้คืออย่างนี้ซึ่งผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในหลายๆครั้งที่เราเจอกันคุยกันในคลิปในไลฟ์คือชอเนี่ยไม่ต้องลองเอาไปเล่นวิงแบ็กหรือฟูลแบ็กครับคือเขาเล่นเป็นชีวิตของเขาอยู่แล้วชอเล่นแบ็กมาทั้งชีวิต นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าอโมริมเขาพูดชัดนะครับคำว่าภาระทางร่างกายก็คือสภาพร่างกายนี่แหละ นะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้อีกหนึ่งประโยคคือชอเขาไม่ได้ซ้อมที่วิงแบ็กหรือฟูลแบ็กเป็นประจำ นะครับฉะนั้นอโมริมก็ตอบตรงคำถามคือถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ชอรู้อยู่แล้วว่าเวลาไปเล่นเป็นวิงแบ็กฟูลแบ็กต้องเล่นยังไงแต่หนึ่งคือไม่ได้ซ้อมตรงนั้นเขาซ้อมเล่นเซนเตอร์แล้วสองก็คือด้วยความที่ สภาพร่างกายชอกล้ามเนื้อจะวิ่งขึ้นวิ่งลงไหวไหมอะไรแบบนี้แต่อโมริมก็บอกชัดเจนว่าคือถ้ามันจำเป็นต้องให้ใครสักคนเนี่ย เล่นวิงแบ็กซ้ายคือชอคือตัวเลือกแน่ๆแฟนช่องครับระดับ วิงแบ็กที่เคยเล่นให้กับอังกฤษในนัดชิงยูโรอ่ะมันจะเล่นวิงแบ็กไม่ได้ได้ยังไงเล่นได้อยู่แล้วแต่เรื่องเดียวครับคือเรื่องของสภาพร่างกายนั่นเอง เรื่องราวต่อไปนะครับมาต่อกันที่ข่าวใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเรามาสรุปกันสักนิดนึง นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเป็นยังไงกันบ้าง คืออย่างนี้ ต้อง เล่าย้อนก่อนนะครับคือก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกอ่ะมันจะมีกฎที่เรียกว่า พี เอส อาร์ คือกฎการเงินอย่างยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่ง คือเรื่องนี้มันเข้าใจยากแต่ผมจะพยายามอธิบายเข้าใจง่ายๆนะครับ กฎเก่าเนี่ยมันคือว่าสามปีเนี่ยคุณส่งบัญชีมาห้ามขาดทุนเกินหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับอันนี้คือกฎเก่านะ แต่ว่าตั้งแต่ซีซั่นหน้าคือสองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไป นะครับคือตอนแรกเขาคิดกฎมาสองกฎ กฎแรกนี่คือกฎที่เรียกว่า Squad Cost Ratio หรือว่า เอส ซี อาร์ นะครับหรือว่าอัตราส่วนค่าใช้จ่ายของทีมไอ้กฎเนี้ย ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับก็คือให้สโมสรต่างๆใช้ได้ไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากฟุตบอลนะครับรวมถึง กำไรขาดทุนสุทธิจากการซื้อขายผู้เล่น นะครับ อ่ะเพดานของ เอส ซี อาร์ ตรงนี้เนี่ยนะ นะครับมันก็จะเป็นเพดานที่ชัดเจนอะนะครับว่า ทีมไหนเนี่ย จะสามารถ นะครับ ใช้จ่ายได้เท่าไหร่คือมันเป็นการควบคุม ในส่วนของรายจ่าย นะครับมันเป็นการควบคุมในส่วนของรายจ่ายซะมากกว่า ลักษณะนะครับ มันก็คือประมาณว่า สมมติ คุณมีภาระค่าใช้จ่ายของคุณ นะครับค่าเหนื่อยนักเตะและเฮดโค้ชค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นค่าตัวนักเตะแบบหารต่อปีหรือว่า amortization นะครับแล้วก็การ ที่มูลค่าของนักเตะมันตกลงไปหรือว่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับมันมันมีความเสื่อมอะไรแบบนี้ฟอร์มตกอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันถูกรวมเป็นต้นทุนทีม นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ ใช้คำว่า สโมสรเนี่ยจะต้องควบคุมให้ใช้จ่ายได้ไม่เกินเท่านั้น อ่านะครับย้ำอีกทีนะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจะต้องควบคุม นะครับ หนึ่งค่าเหนื่อย นักเตะและโค้ชสองค่าคอมมิชชั่นเอเย่นสามค่าตัวนักเตะแบบหารรายปีแบบ amortization เช่นซื้อมาร้อยล้านสัญญาห้าปีนะครับก็หารปีละยี่สิบลงบัญชียี่สิบอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ค่าเสื่อมอะไรเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง สิ่งที่ไม่เกี่ยว นะครับกับเรื่องนี้มีอะไรบ้าง นะครับ คือ เงินที่เจ้าของทีมลงทุนสร้างสนามอันนี้ไม่นับเป็นค่าใช้จ่ายพัฒนาศูนย์ฝึกซ้อมทำทีมเยาวชนทีมฟุตบอลหญิงทำกิจกรรมเพื่อชุมชนอะไรพวกนี้ไม่นับ นะครับฉะนั้นโอเค เงินที่เขานับเป็นรายจ่าย ที่ต้องมานั่งควบคุมตรงเนี้ยให้ไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีแค่ ค่าเหนื่อยค่าตัวค่าคอมมิชชั่นเอเย่นอ่ะคิดง่ายๆแค่นี้พอไอ้ค่าเสื่อมมันยากไปไม่ต้องคิดนะครับ แล้วทีเนี้ยอ่ะมันจะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งก็คือ มันจะมีเพดานที่ต่างออกไป นะครับ เช่นอ่ะ มันจะมี limit ของยูฟ่าคุณจะเห็นเส้นสีเหลือง นะครับ เส้นเหลืองเนี่ยหมายถึงเพดานของยูฟ่านะครับแปลว่าของยูฟ่าเนี่ยเขาจะคุมที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เออนะครับคือย้ำอีกทีนะ กฎใหม่โดยทั่วไปเนี่ยมันคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นะครับค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยค่าตัวอะไรเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ของยูฟ่าเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฉะนั้นเส้นสีเหลืองหมายความว่าทีมใดก็ตามที่ไป ยู ซี แอล ไปยูโรป้าคุณต้องคุมไม่ได้ภายใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เส้นสีเขียวคือของพรีเมียร์ลีกที่คุยไปเมื่อกี้นี้ นะฉะนั้นทีมใดที่ไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปอ่ะคุณก็คุมคุมก็คุมให้มันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของทีมที่ไปยุโรปคือเส้นเหลือง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นก็ยังเตรียมรูไว้ให้ใช้เงินเกินนะครับ นะครับอันนี้คือที่พี่หมวยมาเฟอรี่อธิบายไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีสโมสรที่ทำผิดกฎ ก็คือ multi year allowance นะครับ ก็คือเผื่อว่ามันมีบางทีมที่เกินวงเงิน นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะเผื่อให้ไปอีกอะนะครับฉะนั้น มันก็อาจจะมีแบบ เหลือแหล่จริงๆแล้วอะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบอะนะครับอย่าให้มันเกินไปกว่านั้นอะ คือโอเค เงินคุณมีร้อย ไอ้ที่มันถูกกฎของยูฟ่าเนี่ยคุณใช้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพรีเมียร์ลีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอะถ้าเกิดมีบางทีมที่มันไม่ไหวจริงๆอะนะครับ ก็ อะ อนุโลมให้ นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบอะนะ ก็ก็ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับ แต่ ถ้าสมมุติว่า หลายปีรวมกัน แล้วคุณยังอยู่ตรงเนี้ยคุณยังแบบอยู่ตรงส่วนที่มันไปถึงสีแดงมันเกิน คุณก็ต้องถูกลงโทษ คุณก็ต้องโดนปรับเงิน นะครับ คุณจะต้องถูกตัดแต้ม เขาบอกว่าจะมีการตัดเพิ่มหนึ่งแต้ม สำหรับการใช้เงินเกินเส้นแดงที่คุณเห็นนะ ในทุกๆ หกจุดห้า ล้านปอนด์ ก็คือเขียวนี่คือเขียวขจีเลยแต่ถ้าไปสีแดงนี่คือสุดแล้วเกินเยียวยาถ้าไปเกินสีแดงอันนั้นคือคุณต้องโดนตัดแต้มแล้วนะครับ แล้วจากข้อมูลเขาบอกว่าการประเมิน นะครับตรงนี้เนี่ย มันจะต้อง เกิดขึ้นทุกเดือนมีนาคมหรือปลายฤดูกาลเพื่อความเป็นไปได้ในการลงโทษการตัดแต้มในฤดูกาลเดียวนั้นเลย นะครับอาฉะนั้นนี่คือกฎใหม่ สั้นๆกฎ เอส ซี อาร์ เนี่ย รายได้เท่าไหร่ ทีมไปยุโรปใช้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมเล่นในพรีเมียร์ลีกใช้ได้แค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายจ่ายคุณต้องคุมคือค่าตัวค่าเหนื่อยและค่าเอเย่นอันนี้จบ ส่วนอีกหนึ่งกฎที่ตอนแรกเขาโหวตกันแล้วสุดท้ายโดนยกเลิกคืออ่า anchoring นะครับกฎ anchoring ก็คือ คือมันแปลว่าสมอเรือนะครับ กฎอันนี้คือประมาณว่า ทีมทุกทีมนะครับ จะ ใช้จ่ายได้ maximum โดย ยึดจากรายได้ของทีมอันดับสุดท้ายในลีก แล้วอาจจะคูณห้าอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ สมมุติ Wolves เขาเอา Wolves เป็นตัวตั้ง นะครับเขาเอา Wolves เป็นตัวตั้ง Wolves มีรายได้อ่ะรวมนะเจ็ดสิบล้าน ปอนด์ คูณห้าทุกทีมห้ามใช้เกินสามร้อยห้าสิบล้านปอนด์ อันเนี้ย คือกฎ anchoring แต่สุดท้ายกฎนี้ถูกปัดตกทิ้งไปแล้วซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่คุณลองคิดดูว่าสมมติทีมใหญ่ๆหามาได้แทบตายแต่คุณใช้ได้ไม่เกินสามร้อยห้าสิบล้านอย่างเงี้ย ก็ก็จบใช่ไหมนะครับฉะนั้นกฎไอ้สมอเรือเนี่ยก็ตัดไปเหลือแต่ไอ้กฎเนี้ยนะครับ เอส ซี อาร์ คือควบคุมรายจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ไปอันนี้คือบังคับใช้ในช่วงซีซั่นหน้าเป็นต้นไปส่วนอีกอันหนึ่งที่เขาบังคับใช้นะครับเช่นเดียวกันนะก็คือ ในส่วนของ กฎ เอส เอส อาร์ นะครับกฎ เอส เอส อาร์ ก็คือ เป็น ในเรื่องของ การตรวจสอบความมั่นคง นะของ สภาพคล่องในองค์กรคือตรวจสอบว่าเงินหมุนเวียนเท่าไหร่สภาพคล่องมีมากน้อยแค่ไหนเงินสดมีเยอะไหมตัวเลขขั้นต่ำนะครับจะต้องมีสำรองไม่ต่ำกว่า สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์คือตรวจสอบสภาพคล่องไปเรื่อยๆอ่ะมีหนี้เยอะหรือเปล่านะครับเงินสำรองเยอะไหมถ้าสมมติว่าเจอ สถานการณ์ที่โดนปรับเงินเนี่ยจะรอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือกฎที่เรียกว่า เอส เอส อาร์ อ่ะสองกฎนะ ผมสรุปง่ายๆทีนึงให้เข้าใจแบบง่ายที่สุดแล้วเผื่อบางท่านงงนะครับ กฎแรกคือ เอส ซี อาร์ มี C ตรงกลาง กฎ เอส ซี อาร์ คือควบคุมรายจ่าย นะครับคุณหามาได้เท่าไหร่ถ้าทีมไปฟุตบอลยุโรปยูฟ่าเขาจะมี limit คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของพรีเมียร์ลีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเส้นสีเขียวคือปกติแต่ถ้าเกิดไปเส้นแดงอันนี้คือทีมที่มันเกินเยียวยาเขาให้จนถึงเส้นแดงตรงนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเลยเส้นแดงไปคุณโดนตัดแต้ม นะครับ คิด คิดแบบตรงไปตรงมาเลยอ่ะก็คือ แต้มหนึ่งเท่ากับ หกจุดห้า ล้านปอนด์ที่คุณเกินเส้นสีแดงไป แล้วก็อีกกฎหนึ่งที่ใช้ก็คือกฎ เอส เอส อาร์ คือกฎที่ตรวจสอบความยั่งยืนและความทนทานเรื่องการเงินก็คือตรวจสอบสภาพคล่อง ตรวจสอบเงินสำรอง ตรวจสอบเรื่องหนี้อะไรแบบนี้ประมาณนี้แหละนะครับนะก็ ขออภัยถ้าสมมติว่ามันดูซับซ้อนเกินไปแต่มันก็อธิบายครับเรื่องนี้มันสำคัญนะครับนะ อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่เราจะมาคุยกันเป็นเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ พอล เมอร์สันนะครับที่เขาออกมาให้ความเห็นว่า ตอนที่ไม่มี เบนยามินเชสโก้เนี่ยจะยังไงต่อ นะครับใครล่ะ จะยกระดับแล้วขึ้นมาทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ใครล่ะที่จะทำให้เกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอ่ะอย่างน้อย ลื่นไหลต่อเนื่องทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนั้น นะครับก่อนที่เราจะไปรู้ว่าใครจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญ นะครับหรือไม่เก็ตจริงๆ spoil ไปแล้วเหรอว่าคุนญ่าเนี่ยนะครับเขาจะมีทีเด็ดอย่างไร อ่ะ ช่วงนี้ กินขนมมันก่อนนะครับฝากไว้นะครับกับเมล็ดฟักทอง กระเทาะเปลือกตรามือครับ นะครับวันนี้วันเสาร์ด้วย จะไปเที่ยวไหนนะครับ หาอะไรสักอย่าง ติดกระเป๋าไปนะครับเพราะว่ากินได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับได้ประโยชน์ไม่รู้สึกผิดไม่ทอดเพราะว่าใช้การอบด้วยนะครับแล้วก็เมล็ดฟักทองก็เป็นแหล่งของแร่ธาตุสังกะสีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ สนใจนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Big C ซี เจ Lotus The Mall Tops นะครับแล้วก็ร้านค้าชั้นนำอื่นๆทางออนไลน์ก็ TikTok Shop ครับที่ แอส ไอ ตรามือ Official Shopee Lazada ที่ บี เค วาย Official Store นะครับฝากไว้นะครับกับทางเครื่องขนต้องใช้ไข่กรูมมิ่งครับยอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อยคุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมมิ่งแล้วก็ Suzuki นะครับกับแคมเปญล่าสุดนะครับ กับ Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง เจ็ด ปีครับ Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มนะครับ รับ Motor Expo เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษานะครับ Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง เจ็ด ปีในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่าที่ suzuki dot co dot th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับ มาแล้ว โอเค ติดไว้เมื่อกี้นะครับ เรา ตั้งใจจะติดไว้แล้วให้ทุกท่าน <laughs> รอสักนิดนึงนะครับ ติดตามผู้สนับสนุนกันก่อนขออภัยด้วยนะสำหรับท่านที่ ที่ผมต้องปล่อยให้รอนะครับ กลับมาแล้ว พอเมอร์สันครับ เขาบอกว่าการที่เชสโก้ไม่อยู่ มันจะช่วยเปลี่ยน dynamic ครับ มันจะช่วยเปลี่ยนพลังงานในแผงแดนบนของแมนยูไนเต็ดไป เพราะว่ามารูสคุนญ่ากับไบรอันเอมเบโมจะมาเชื่อมกันในรูปแบบใหม่ เมอร์สันบอกแบบนี้ครับ เขาบอกว่าการที่เชสโก้หลุดจากทีมไปจากอาการบาดเจ็บ มันไม่ได้ช่วยเอเวอร์ตัน เพราะเอเวอร์ตันเนี่ยรู้แล้วว่าจะรับมือเชสโก้อย่างไร ถ้าเชสโก้ลงสนามเอเวอร์ตันรู้ครับว่าจะต้อง mark เขาแบบไหน แต่ถ้าเป็นลักษณะของมาตูสคุนญ่าที่เล่นแบบ false nine มันจะแตกต่างออกไป ตอนแรกคุณอาจจะต้องคุมมาตูสคุนญ่าแต่อีกจังหวะหนึ่งคุณก็ต้องไปคุมบรันเอมโบโมนะครับ แล้วสองคนนี้ก็จะเล่นเชื่อมกันสลับตำแหน่งกันไป นี่ยังไม่รวมเมสันเมาส์ที่อาจจะดันขึ้นมาช่วยอีก หรือมันอาจจะเป็นจอชัวเซิร์กซีอันนี้ไม่ทราบได้ กับเชสโก้เนี่ยแมนยูไนเต็ดมีวิธีการเล่นแบบเดียวนะครับ แล้วมันก็จะจัดการได้ง่าย แต่ว่าสำหรับการเล่นโดยที่มีเมาส์คุนย่าแล้วก็เอโมโม โดยเฉพาะคุนย่ากับเอโมโมเนี่ยจะจัดการยากกว่าสำหรับเกมรับคู่ต่อสู้นะครับ เมอร์สันบอกทิ้งท้ายนะครับว่าแมนยูไนเต็ดกำลังค่อยๆหาจังหวะของตัวเองเจอ ผมพูดแบบนี้ก็ระมัดระวังนะ เพราะว่าเราจะไม่พูดแบบนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว หรือว่าฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับแมนยูไนเต็ดก่อนหน้านี้การพยายามจะเย็บพยายามจะประสานทุกอย่างรวมกันเนี่ยมันไม่ดีเลยแล้วมันก็เกิดผลการแข่งขันที่แย่ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มจะมีความหวังแล้ว นี่คือสิ่งที่พอลเมอร์สันพูดทิ้งท้ายนะครับ ไม่รู้ว่าแฟนช่องจะเห็นด้วยกับพอลเมอร์สันมากน้อยแค่ไหนนะแต่ทั้งหมดคือคลิปในวันนี้ครับ ก็มีเรื่องราวมาฝากกันนะครับอ่ะลองแสดงความเห็นกันมาดูทุกท่านเห็นด้วยไหม กับชอวิงแบ็กซ้ายลิซานโดมาร์ติเนสเล่นกลางรับความเห็นผมผมบอกไปเยอะแล้วนะลิชาเนี่ยกลางรับคือเขาเคยเล่นมาก่อนตอนอยู่ อาแจ็กซ์ นะครับแต่ว่าผมว่าลิชาจะทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กอันนี้ความส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็การเล่นการจับเซนเตอร์มายืนเป็นมิดฟิลด์เพื่อให้เล่นกลางรับมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะว่าพอคุณเล่นกลางคุณจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้วิ่งเข้าใส่คุณ สามร้อยหกสิบ องศา มันจะต่างจากการเล่นกองหลังนะครับฉะนั้นผมว่าตามที่อมรินบอกเลยลิชาเล่นได้ครับกลางรับอะแต่ว่าเขาไม่ได้ถูกซ้อมมาเพื่อเล่นแบบนั้นนะครับแล้วก็เขาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนี่คือสิ่งที่เขาเล่นมาตลอดก่อนหน้านี้นะครับส่วนในเคสของชอก็เล่นได้อยู่แล้วครับชอเกิดมาเพื่อเล่นเป็นฟูลแบ็กวิงแบ็กแต่ว่าสภาพร่างกายหนึ่งแล้วก็เขาไม่ได้ซ้อมมาเพื่อเล่นฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กฉะนั้นอยู่ดีจับเขาไป sprint วิ่งขึ้นวิ่งลงอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นี่คือส่วนตัวมุมผมนะแต่แฟนช่องจะมองอย่างไรอันนี้แล้วแต่เลยนะครับประมาณนี้ครับสุขสันต์วันหยุดวันนี้วันเสาร์พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับแล้วก็ดูฟุตบอลให้สนุกไม่แต่เตะวันจันทร์ตีสามแต่ว่าคืนนี้ก็มีลิเวอร์พูลนะครับพรุ่งนี้ก็มีอาร์เซนอลก็เลือกชมเลือกรับติดตามกันได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับสักคนละหนึ่งครั้งก่อนไปนะครับขอบคุณมากครับ